สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาหลกหญ้าเด้อพี่น้องเอ้ย มานากินข้าวซุมกันเด้อจ้าเด้อ เบิ่งกับข้าวแซ่บแซ่บ มีทั้งอันกบ ทั้งตำบักหุ่ง โอ้ย หลายอย่างแซ่บหลาย ให้เห็นหน้าคนสวยๆ เออ ผักกระถิน มีทุกอย่างเด้อจ้าเด้อ เออ กบโตใหญ่ กบใหญ่จ้ะ
ปลาหลาย
โอ้ย เบิ่งเด้อ อนุญาตบาดคำ <laughs> อุ้ย หนองปลาเด้อพี่น้อง มึงเนี่ย อุ้ย ปลาหลายอีหลี อันนี้มึงเนี่ยพี่น้อง อุ้ย โทรศัพท์กูตกนี่กูบ่คุ้มเลย <laughs> อุ้ย
เดี๋ยวมันสิเอาไปมา
ปลาคักอีหลี มึงเนี่ย
เออ แล้วมึงเอ้ย
โอ้ย สิโทรไปยังเวลานี้เนาะ อัดคลิปอยู่เด้อพี่น้อง รับสายบ่ได้เด้อ อุ้ย มึงเนี่ย อันนี้เถียงนาเด้อจ้ะ เถียงนามาอัน วิวงามพี่น้อง เขากำลังงามมึงเนี่ย ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อ พามาชมวิวนาเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้มีหัวปวก ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย